สวัสดีครับทุกคน JC จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวภาพยนตร์นะครับ เป็นแนวแบบว่าสยอง สยองหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เป็นแนว slasher แล้วกันพูดอย่างนี้ เป็นแนวแบบว่า นักฆ่านะครับฆาตกร ซึ่งมันมีพล็อตที่ค่อนข้างน่าสนใจมาก เพราะว่าฆาตกรดันไปสลับร่างกับหญิงสาวสาวน้อยตัวเล็กบอบบางนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เลย Freaky Freaky นะครับ ตอนนี้มันรับชมได้หลายช่องทางมากนะครับ ดูในPrime Video ก็ได้นะครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการสลับร่างกันนะครับ ไม่ใช่มีแค่ละครไทยนะครับ <laughs> หรือว่าหนังไทยที่แบบมีสลับร่างของฝรั่งก็มีเยอะแยะนะครับ ซึ่งตัวของน้องผู้หญิงนะครับ ดันไปสลับร่างกับฆาตกรตัวใหญ่นะครับ เรียกว่า The Butcher นะ ตัวฆาตกร แล้วก็น้องผู้หญิงเนี่ยชื่อน้องมิลลี่นะครับ น้องมิลลี่ตอนแรกก็เป็นเหมือนกับ เป็นแค่สาว high school ที่แบบว่า สาวเฉมๆหน่อยนะ อารมณ์แบบว่าไม่ได้สวยไม่ได้แซ่บอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วย เป็นแค่อะไรรู้ไหม เป็นแค่มัสคอตนะครับ <laughs> ใส่ชุดมัสคอตเต้นประมาณนั้น แล้วก็ตัวของ The Butcher เนี่ย เปิดเรื่องมามันก็แบบว่าไล่ฆ่าคนรัวๆเลยครับ จนมันไปได้ มีดมานะครับ มันเป็นมีดแบบของโบราณ มันก็ไม่รู้แหละว่ามีดทำอะไรได้ มันแค่แบบเห็นมีดมันก็เอามา สุดท้ายมันก็ตามฆ่าคนไปเรื่อยครับ มันไม่ได้บอกเหตุผลแบบ แรงจูงใจนะ ว่าทำไม The Butcher มันถึงต้องฆ่าคนขนาดนั้น สุดท้ายก็มีเหตุครับทำให้ไปฆ่าพยายามฆ่าน้องมิลลี่แล้วฆ่าไม่ตายครับ สุดท้ายกลายเป็นแบบทำพิธีสลับร่างกันซะงั้น น้องมิลลี่เนี่ยตื่นขึ้นมาในร่างของ The Butcher ครับ ส่วน The Butcher เนี่ยตื่นขึ้นมาในร่างของน้องมิลลี่ก็แบบงงครับว่า เอ้ยทำไมอยู่ดีสลับร่างกัน แต่ประเด็นคือตอนนั้นน่ะตำรวจเนี่ยเขาได้ภาพสเก็ตของ The Butcher แล้วครับ การที่ตำรวจเนี่ยเขาได้ภาพสเก็ตของThe Butcher แล้วครับ การที่ The Butcher เนี่ยซึ่งมีน้องมิลลี่อยู่ข้างในนะ <laughs> จะตามมาทวงร่างตัวเองคืนเนี่ยมันไม่ง่ายครับ เพราะว่าจะบุกไปที่โรงเรียนจะแบบว่าไปหาเลยเงี้ยก็ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวตำรวจจับพอดีใช่ไหมเพราะว่ามันโดนหน้าแบบว่าสเก็ตไปแล้ว เพราะนั้นก็ต้องแบบว่า ทำแนบเนียนหน่อยนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยแนบเนียนเท่าไหร่ในเรื่อง สุดท้ายก็ไปได้เพื่อนนะครับเขามีเพื่อนสนิท2คน ก็เพื่อนสนิท2คนก็แบบว่า น้องมิลลี่พยายามอธิบายว่าเนี่ยฉันสลับร่างกันนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ช่วยกันครับ ช่วยกันเพื่อเอาร่างคืนมา นี่คือเรื่องราวทั้งหมด มันไม่ได้มี เรื่องพล็อตเรื่องอะไรที่ ต้องรีวิวเยอะนะ เพราะว่ามันเป็นหนัง slasher ครับ หนัง อารมณ์แบบ Scream Friday 13 อะไรประมาณนี้ ซึ่ง มันไม่ต้องเอาเนื้อเรื่องอะไรเยอะ มันก็อาจจะมีแค่แบบหักมุมนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ แต่ว่าสุดท้ายก็เอาเรื่องของการวิ่งหนี การไล่ฆ่าอย่างเงี้ยเป็นพล็อตหลักสำคัญ หนังเรื่องนี้ เป็นเรท R นะครับ ความยาว 1 ชั่วโมง 42 นาทีนะครับ ส่วนผู้กำกับเนี่ยคือคริสโตเฟอร์แลนดอนนะครับ ไม่ใช่คริสโตเฟอร์โนแลนนะ <laughs> แล้วก็ ตัวของนักแสดงนะครับ ก็จะมีตัวของคุณวินส์นะครับ มาเป็น The Butcher นะ ซึ่งผมอ่านนามสกุลเขาไม่ออกวินวอลช์นะครับ ซึ่งตัวของวินส์เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็มีหนัง ผมว่าหนังเขาไม่ค่อยหลังๆ ไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะครับ ก่อนหน้านี้ที่แบบว่าแนวแนวแบบยุค 90 อะไรประมาณนี้ก็อาจจะมีอยู่นะครับ The Break Up อย่างนี้ก็มีนะ ที่แสดงกับเจนนิเฟอร์แอนิสตันนะครับ แสดงมาเรื่องนี้แสดงเป็นตัวร้ายนะ แต่ว่าพอสลับร่างกับน้องมิลลี่ก็ต้องน้องมิลลี่ <laughs> น้องมิลลี่ก็ต้องแบบว่าทำตัวเล็กบอบบางนะครับ ส่วนน้องผู้หญิงเนี่ยที่แสดงเป็นมิลลี่เนี่ยก็จะเป็นน้องแคทเธอรีนนิวตันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นางก็มีงานมานะ ที่แบบว่าผมเพิ่งดูไปเลยแล้วก็ชอบนางมากนะครับ ก็คือในโปเกมอนนะครับโปเกมอน Detective Pikachu นะครับ ก็นางก็เป็นเรื่องเป็นตัวละครที่ทำให้ หนังมันน่าดู <laughs> ประมาณนั้นนะครับ หนังเรื่องนี้นะ หนังเรื่องไอ้ Freaky เนี่ยครับ ได้ ผู้กำกับมา แล้วก็การเขียนบทการอะไรเนี่ย มันอยู่ใน production ของ Blumhouse ครับ Blumhouse ก็จะเป็นแบบ production ที่ทำพวกหนังผีหนังน่ากลัว แต่ว่าเป็น production เล็กๆนะครับ เน้นแบบว่าเน้นไอเดีย ไม่ได้เน้นแบบทุนสร้างสูงนะครับ แล้วก็เขาแบบโด่งดังมากนะครับ คือค่าย Blumhouse นี่ ใครอยากดูหนังสยองขวัญต้องไปดูเรื่องนี้เลยนะครับ นี่เป็น รีวิวคร่าวๆนะครับ ของภาพยนตร์เรื่อง Freaky ใครอยากดูนะครับ ก็สามารถรับชมได้แล้วนะครับ แล้วก็ใครคิดว่า ชอบหนังแนวแบบ slasher อย่างเงี้ย เราลองพิมพ์เข้ามาได้ครับว่ามีเรื่องไหนที่น่าดูอีกบ้าง ส่วน ตัวของ Freaky เนี่ย เราคิดว่าเราชอบไหมนะครับ คะแนนเต็ม 10 ให้เท่าไหร่ครับ ลอง Comment มาดู แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันต่อไปในการรีวิวภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์เรื่องหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ